นี้ จะมาทำนายอายุจรปีเสือนะครับ ถ้าเราเกิดวันไหนเรารู้ว่า ชะตาของเราตกเลขอะไร เราก็เอาสามตัวท้ายพศเกิดเราหารด้วยเจ็ดนะ เสร็จ เศษเท่าไหร่แล้วก็ให้ไปดูข้างล่างนี้ นี่เศษหนึ่งเศษสองเศษสามเศษสี่เศษห้า ดูตำแหน่งด้วยว่าวันเกิดเราตรงวันอะไร ถ้าเมื่อเราลบเศษเสร็จแล้วสำหรับคนเกิดมกราคม ถึงสิบสี่เมษายนลบลบด้วยหนึ่งนะครับ ถ้าเศษเจ็ดก็เจ็ดศูนย์นี่อันเดียวกันนะครับ ก็รู้ว่าชะตาเกิดเราเลขอะไร เราจะได้รู้ว่า เลขอะไรดีหรือไม่ดีในชะตา ทีนี้เราจะมาดูปีจรเราเกิดวันอะไรอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ อ่าเราก็นับเวียนมาจนถึงอายุย่างปัจจุบัน อายุย่างปัจจุบันตกอะไร ถ้าอยากรู้ว่าดาวเสวยเราเราก็นับจากช่องที่เราเกิดสมมติเกิดวันศุกร์ เราก็นับเวียนเวียนขึ้นมาหกปีสิบห้าปีรวมมาเรื่อยๆจนถึงอายุ อายุที่เราอยู่ปัจจุบันดาวอะไรเสวยดีไหมดีหรือไม่ดี แต่นี่จะมาพูดถึงตัวอย่าง คนที่อายุจรตกเลขหก นับมาแล้วตกเลขหก หกก็เป็นบริวารบริวารตกอิริ เดือดร้อนเพราะบริวารบริวารวุ่นวาย อายุตกมรณะ อย่าแย่เสือหลับอย่าขับรถซิ่ง บริวารอายุเดชเดชตกอธิบดีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ บริวารอายุเดชสีโชคลาภ ตกราชาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง มูละ มูละตกธงชัยทรัพย์สินเงินทองการโยกย้ายการเดินทาง เป็นผลดีเนาะ อุตสาหะการการงานตกขุมทรัพย์ การงานก็ดี มนตรีตกโลกาวินาศผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือเราอาจจะมีปัญหาช่วงระยะนี้ กาลกินีตกราหูราหูมันเสียอยู่แล้วกาลกินีไปตก สิ่งเสียหายไม่ค่อยมีแต่ราหูอย่าไว้ใจ อันนี้ทำนายแบบง่ายๆนะครับขอขอบคุณนะครับ